สวัสดีครับลุงเป้ในเกาหลีใต้นะครับ ออเดอร์แต่เช้าเลยนะครับผม แต่น้องไม่ได้มานะวันนี้ ออเดอร์ของน้องชัยและน้องซีนะครับผม อันนี้คือขนมไข่หงส์ คลุกน้ำตาลแล้วก็คลุก ต้นหอม กรอบมากเลยนะทุกคน กรอบ บอกว่ารอบนี้กรอบอร่อย แล้วก็ นี่ ลุงชอบตัวนี้ งา คลุกงากรอบ อร่อย น้ำลายคือน้ำลาย เดี๋ยวจะ เอามาเคี้ยวให้ดูนะทุกคน สักลูกหนึ่งนะ นี่เลย ใครหิวนะครับ ทักได้นะไม่ได้ทำเยอะนะครับผม ไม่ได้ทำเป็น ธุรกิจใหญ่โตนะ ไม่มีเวลาทำนะครับผม ทำให้ทานได้แต่ทำไม่เยอะ นะครับผมใครสนใจก็ ทักลงมานะครับ เดี๋ยวจะทานให้ดูนะ ตัวนี้นะเห็นไหมลุงจะจับให้ดูนะครับผมเห็นไหม ฟังเสียงนะทุกคน แข็งมากเนี่ย แข็งมากเลยเดี๋ยวลุงจะบีบให้ แข็งจริง เนี่ยเนี่ยดูยังให้ดูนี่ ป๊อกเลย เดี๋ยวลุงจะทานให้ดูนะครับผม เอาลูกนี้ก่อนนะ ไปดูนะทุกคนไส้ในเป็นยังไงบ้าง นี่เลยถั่วเหลือง ถั่วเหลืองนะ น่าทานไหม โอเค อีกลูกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นงานะทุกคน อุ้ยอันนี้มะพร้าวนี่ต้องกินแล้วล่ะ นี่ขอกินแล้วล่ะทุกคนนี่ขอลุงขอกินแล้วล่ะ น่าทานมาก นิ่งๆนิ่งๆ โอเค เดี๋ยวลุงทานตัวนี้ก่อนเลย ไส้มะพร้าวอ่อนๆหวานๆอร่อยแน่นอน แข็งมากเลยนะ เนี่ย ฟังเสียงนะ อืม อืม ไส้มะพร้าวอยากกินแต่หาไม่เจอนี่นะ อร่อยมาก